ลงไปที่ภาคใต้กันบ้างค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากนะคะ ต่างก็สนุกสนานกับกิจกรรมในงานสงกรานต์ที่แต่ละพื้นที่เขาจัดขึ้นค่ะ อย่างที่เกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี นักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะคะ ก็มาท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์ที่ในพื้นที่เขาจัดขึ้น ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติกว่า 90% เลยค่ะ ต่างก็หยุดกิจกรรมอาบแดดและลงทะเลออกมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันเต็มถนน เส้นหน้าท่าเรือเกาะเต่า บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักและสนุกสนาน โดยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ ห้องพักต่างๆ บนเกาะเต่าก็เต็มเกือบทุกแห่ง นักท่องเที่ยวต่างชาติมารวมตัวกันตั้งแต่หลังงานฟูลมูนปาร์ตี้เกาะพะงัน ต่อกันที่งานเทศกาลท่องเที่ยวเกาะเต่าและงานสงกรานต์ทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศอย่างเต็มอิ่ม มาเที่ยวเมืองไทยรอบนี้ หลายคนบอกว่าคุ้มมากเลยนะคะ
ครับ
ส่วนที่จังหวัดพังงาจัดงานถนนข้าวดอกข่าครั้งที่ 4 ที่บริเวณขุมน้ำหนองมูลตะกั่วตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่า มีการจัดงานแบ่งออกเป็น 2 ช่วงค่ะ ก็คือภาคเช้าเนี่ยจะเป็นกิจกรรมทางศาสนานะคะ มีการทำบุญตักบาตรก่อเจดีย์ทราย ส่งน้ำพระพุทธรูป รดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุ ส่วนภาคบ่ายเป็นกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์ผ่านอุโมงค์น้ำขนาดยักษ์พร้อมฉีดโฟม และชมการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินค่ะ
ไปดูที่สตูลกันบ้างนะครับที่สตูลเทศบาลตำบลฉลุงนะครับเขาก็จัดงานประเพณีสงกรานต์และก็นมัสการหลวงพ่อแก่ไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ใกล้ชิดผู้สูงอายุย้อนยุคกิจกรรมพื้นบ้านสืบสานตำนานบ้านจีนนะครับเพื่อจะให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาได้ร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทยและก็ความสำคัญของโบราณสถานโบราณวัตถุและก็แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้สูงอายุด้วยนะครับซึ่งภายในงานเขาก็มีกิจกรรมเปิดให้ประชาชนได้สรงน้ำพระแล้วก็ปิดทองหลวงพ่อแก่นะครับพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวสตูลแล้วก็มีพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุพร้อมกับกิจกรรมการแสดงมากมายบนเวทีการร่วมสนุกรำวงย้อนยุคแล้วก็การจำหน่ายขนมพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดยะลาบริเวณถนนสายรวมมิตร ซึ่งเป็นจุด safety zone บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ปีนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคักเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆบางคนก็จะนำถังน้ำถังใส่น้ำใส่กะละมังมาตั้งหน้าบ้าน เพื่อเล่นน้ำสงกรานต์กับคนที่ผ่านไปมาอย่างสนุกสนานค่ะ เรียกได้ว่าสงกรานต์ปีนี้สร้างสีสันความชุ่มฉ่ำให้กับเมืองยะลาและให้ชาวยะลากลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติ หลังงดเล่นน้ำสงกรานต์จากสถานการณ์โควิด -19 ถึง 3 ปี ผู้ปกครองบอกว่าตั้งแต่หยุดโควิดมา 3 ปีนะคะไม่ได้เล่นน้ำเลยนะคะ เด็กๆก็เก็บกดค่ะ ปีนี้ไม่มีโควิด เด็กๆดีใจได้มาเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆพี่ๆ